สวัสดีครับ วันนี้มาส่งมอบรถขุดหนึ่งคันนะครับ เป็น KUBOTA RX สามศูนย์สาม ขนาด สาม ตันนั่นเอง ลูกค้านะครับผมบอกว่าบูมสไลด์นะครับ ทำให้ลูกค้าได้งานที่ว่องไวรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่สไลด์บูมไปขุดได้เลย ลูกค้าท่านนี้ก็นำไปใช้งานในสวนในไร่นั่นเองนะครับผมซึ่งตอบโจทย์ลูกค้ามากๆ และที่สำคัญซื้อที่นี่นะครับ ได้ส่วนลดของแถม อีกมากมาย คันนี้เราก็จะส่งมอบฟรีให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มัด safety เพื่อความปลอดภัยนะครับผมลูกค้าสามารถรอรับที่ปลายทางได้เลย ของแถมนะครับ เราก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น กระบอกอัดจาระบีนะครับ แล้วก็จาระบีอีก ห้ากิโลกรัมนะครับ ผมก็แถมให้ลูกค้าไปเลย ราคาดีแน่นอน ราคาคุ้มแน่นอนนะครับ ผมท่านใดที่ยังไม่ตัดสินใจซื้อรถขุด รีบมาจับจองได้เลยครับ ที่สองรถสวยแบบนี้ยังมีให้ลูกค้าได้จับจองกันอีกมากมายนะครับ ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ โทรมาจับจองได้ครับ ฝ่ายขายพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่าน ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ